กราบสวัสดีครับคนดูที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผม ยู วาย นะครับ ทุกคนหลายคน request กันมาพี่ครับพี่จ๋อหายไปไหนครับพี่ครับพี่จ๋อไปไหนครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยถ่ายคลิปพี่จ๋อเลยนะครับ วันนี้นะครับทุกคนพี่จ๋อมาหาผมนะครับ แล้วก็เป็นว่าอะไรนะพี่จ๋ออันนี้นี่นี่ให้ดูพี่จ๋อนะไอ้ได้ข่าวว่าเพิ่งผ่านวันเกิดพี่จ๋อไปเหรอ
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่วันเกิดพี่จ๋อ
วันที่ยี่สิบสามมกราครับ
ยี่สิบสาม
ใช่
เอ้ยเอานี่แล้ววันนี้วันที่อะไรมา
ยี่สิบหกแล้วครับ
ยี่สิบหกกันเหรอผ่านมาสามวันแล้ว
ใช่ ผ่านมาสามวันแล้วครับ
เอางี้เดี๋ยวผมเลี้ยงพี่จอยจะกินอะไรอ่ะวันเกิดย้อนหลัง กินข้าวยัง
ยังเลยครับ ยังยัง
ยังอ่ะงั้นเดี๋ยวพาไปกินข้าวจะกินอะไรอีกอ่ะไปถึงร้านค่อยว่าเนาะ
ค่อยว่า ค่อยว่า
เออโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เลี้ยงข้าวเลย
ครับ
เออโอ้หายไปหายไปสามวัน
เพราะว่า
เฮ้ยสี่วันห้าวันนู้นมั้งหลายวันแล้วเนาะต่อเนาะเออโอเคไปเดี๋ยวเราไปที่ร้านเลย
ที่ร้านเลย
เออจะกินอะไรจัดเลยนะ
ใช่ครับ
ไป
ไป สวัสดีครับทุกคน
โอเค ทุกคนตอนนี้เราพาพี่จ๋อไปกินข้าวนะเนี่ยไปกินข้าวชิวๆเนาะอยู่แถวบ้านเนาะโควิดเยอะเนาะเอออยู่แถวบ้านก็พอนะโอเคเดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อนไปครบชุดวันนี้พาเขามาเลี้ยงพาเสียจ๋อมาเลี้ยงเขาเอ้าอยากกินอยากกินอะไรสั่งเลยนะพี่จ๋อ
เนี่ยไอไก่หมูกระเทียมครับ
ไก่หมูกระเทียมมันไม่มีวสจิน <laughs> ไก่ไก่หมูกระเทียมไม่ได้ไรเดี๋ยวพาแกไปเอ้ยเดี๋ยวพาพี่จ๋อไปทะเลว่ะเราในอำเภอเราไปเราไปทะเลเลยเอาไหมต่อเราต้องพักงานสักสองสามวันนะทุกคนเออเพื่อพี่จ๋อเว้ยเอาไหมเนาะงั้นเราพาพี่จ๋อไปทะเลเลยดีกว่าแต่ว่าเราต้องพักงานหมดเลยนะเราต้องเคลียร์งานให้หมดเลยสองสามวันน่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปทะเลดีกว่าแต่ว่าพี่จ๋อยังไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาแกกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราบอกทีหลังเนาะเออไปทุกคนกดไลค์ด้วยจริงนะนี่
จริง
เออกองทัพต้องเดินเลยท้องฮะ
ใช่ครับ
เอ้ยจัดเลยแบบเต็มระบบแบบให้เอ็มเลยนะเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวพาไปเที่ยว
ใช่
คุยกับตากล้องแล้วว่าเราต้องเคลียร์งานอ่ะใช่ไหมต่อเออเดี๋ยวพี่จ๋อว่างใช่ไหมนี่สามวันเลยนะ
ถามว่าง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 
เราจะไปที่ไหนรู้ไหมอยากรู้ไหมนี่
อยากรู้ครับ
ทะเลเคยไปไหม
ยังไม่เคย
เอาสาระนะ
ครับยังไม่เคย
จะไปจริงนะ
ไปจริงครับ
สามวันเลย
สามวันจริงๆเหมารถไป
เดี๋ยวเหมารถไปเลย เออสามวันนะ
ครับ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเสื้อผ้าไม่ต้องเดี๋ยวไปหาเสื้อข้างหน้า เออแบบคนใหม่แบบรอๆ เนาะ
จับผมหล่อๆเลย
เอ้ย ไปไปจริงนี่
ไปจริงครับ
โอเค เตรียมเดินทางเนาะ
เตรียมเดินทางอันนี้
กินข้าวอิ่มก่อนนะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทะเลกัน
เราเตรียมกระเป๋าไว้แล้วเราเตรียมกระเป๋า
เอ้ย เอ้ยจัดไปเต็มระบบแล้ว
เตรียมระบบแล้ว
อ่าโอเคเอากินข้าวอิ่มเอา
เตรียมกระเป๋า
พร้อมยังพร้อมเดินทางยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราร่วมสนุกร่วมเดินทางไปด้วยกัน เฮ้ยพี่จ๋อต้องปิดตาไหมเซอร์ไพรส์ไหม
ใช่ครับ
ต่อ ต้องเซอร์ไพรส์พี่จ๋อไหมหรือว่าปิดตาหรือว่าไม่ปิดดี
ตาตา
ปิดตาเนาะ
เซอร์ไพรส์
โอเค ไปงั้นเราปิดตาพี่จ๋อแล้วก็เริ่มเดินทางกันเลยทุกคนไปทะเลกัน Let's go กดไลค์ด้วย โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาที่บ้านก่อน เดี๋ยวเราตัดทรงผมโมทรงผมให้พี่จ๋อใหม่หน่อยนี่ดูดู โอ้ทรงผมอะไรยาวๆเดี๋ยวผมตัดให้เลย
ครับ
เออผมเป็นช่างมือหนึ่งอยู่แล้วระดับเบอร์หนึ่งในประเทศ
ใช่
เชื่อไหม
เชื่อครับ
เฮ้ยเชื่อด้วยว่ะงั้นเดี๋ยวตัดทรงผมให้แล้วก็เราจะเริ่มเดินทางเลยเอาแบบทรงผมเท่ๆก่อนให้มันดูดีก่อนมีสไตล์
มีสไตล์
เออ
มีสไตล์เหมือนวัยรุ่นหล่อๆวัย
อ่ารอรอ เหมือนมาริโอ
มาริโอ
อ่าดูให้คนดูดูเพื่อพี่จ๋อกับมาริโอใครหล่อกันถามคนดูสิ
มาริโอกับผมอะไรหล่อกว่ากัน
อ่า
อ่า
นี่มาริโอต้องชิดซ้ายอ่ะ
ผมชิดขวานะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยของจริงว่ะทุกคนนี่
ของจริงครับของจริงนะชิดขวา
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผม insert เท่ๆตอนที่ตัดผมพี่จ๋อนะไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ดูผมแต่งตัวพร้อมแล้วพี่จ๋อมามาเข้าเฟรมหน่อยเข้าเฟรมหน่อยพี่จ๋อพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
เฮ้ยพร้อมนะเอาแบบชิวๆสบายเลยพี่จ๋อดู
พร้อม เออพร้อม
พร้อมนะ ไปเดี๋ยวเราจะไปทะเล
ทะเล
แล้วก็ไปชิวๆสบายๆเนาะ
ครับ
นั่งเล่นชิวๆเนาะ
นั่งเล่นชิว
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยครับทุกคนนะพี่จ๋อ
ๆใช่ครับ
ไปพร้อมนะ
พร้อมครับ
นี่ดูเท่ไหมผมเท่ไหม
เท่ครับ
นี่ดูดูเห็นไหม
รองเท้าผ้าใบ
เจ็ดโอเคไปเริ่มเดินทางเลยทุกคนกดไลค์ด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ เราก็ วาร์ปมาแล้ว ทาดา เฮ้ยมา เอาพี่จ๋อเอาเปิดตาเปิดตาถึงแล้วทะเล
เย
เฮ้ย
้
ถึงทะเลแล้ว เอ้ยทะเลไหมนี่
ทะเลครับ
เอออาจจะไม่ไกลแต่ว่ามันก็เป็นที่ร่มๆเย็นๆนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีโควิดก็พาพี่จ๋อพามาได้พอ แบบพอพามาได้นะครับเพราะว่าไปที่ไกลมันก็อันตรายมีโรคภัยด้วยเนาะนะครับเน้นปลอดภัยดีกว่าทุกคนทะเลแถวบ้านนะครับประมาณนี้ เอ้ย มาเดินมานี่ เอา วันทูที่
Happy birthday to you.
เอ้ย เอ้ย Happy birthday to you
Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดครับพี่จ๋อ
เฮ้ยสุขสันต์วันเกิดครับโอ้โห เอาไว้พรไว้พร
สาธุ ให้สู่สาววันเกิดผมในเด้อสาธุ
อ่า อ้าวอันนี้เป็นแบบอาจจะเป็นเค้กเล็กๆแต่ว่าเราก็ให้ด้วยใจนะครับเพราะว่าเราไม่กล้าไปไหนเลยทุกคนมันมีโรคภัยด้วยเนาะเน้นปลอดภัยดีกว่าครับอาจจะเป็นงานเล็กๆแต่ก็ ทำด้วยใจนะครับทุกคนนี่ จ่ายเลยพี่จ๋อให้น้องกินด้วยไหมนี่
ได้ครับ
เฮ้ย
ให้น้องกินด้วย
เฮ้ยวิ่งวิ่งกินด้วยไหมนี่น้องปังนี่ เฮ้ยแบ่งน้องๆเลยนะ นี่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดโค้กเอาโค้กมาอยู่ นี่ครับทุกคนทะเลเลย อ๋อมันก็เป็นทะเลมันก็เป็นชลประทานชาวหมู่บ้านนะครับก็ไม่อยากไปไกลไง
ทะเลสาบไงทะเลสาบ
เออทะเลสาบเนาะ เน้นปลอดภัยนะครับนี่เฮ้ย
เฮ้ยมีเคาะ
เฮ้ย เอาวะพี่จ๋อเอาวะตัดทรงผมให้อย่างเท่ให้น้องกินด้วยไหมน่ะอ่ะแบ่งแบ่งเอา
อ้าว
เอาให้น้องเอาไปแบ่งกันเออเดี๋ยวพี่เอาโค้งมาด้วย ถ่ายพี่จ๋อเลยตากล้องเป็นไงสอบถามแม่ทะเลเรา เคยมาไหม ที่นี่มาบ่อยไหม
ปีละครั้ง
มาปีละครั้งเหรอ
ใช่ครับ
ใช่หรือเปล่ามั่วอีกแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> สามเดือนที่แล้วเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
เออ
เพิ่งมาเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งมา
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็อาจจะงานไม่ใหญ่แต่ก็จัดให้พี่จ๋อด้วยใจนะ แมนบอเซียว
แมน
เฮ้ย โคตรเท่ว่ะไปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ก็ชิวๆนะครับทะเลใกล้บ้านพี่จ๋อรู้สึกดีใจหรือว่าเสียใจ
ดีใจครับดีใจ
ดีใจอะเนาะ
ครับ
ถ้าเสียใจนี้ปล่อยไว้นี่เลยนะ
ไม่ครับ
นะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนใกล้ๆบ้านนะง่ายๆนะครับไม่มีโรคไข้ไม่ไม่มีโรคโควิดไม่ต้องระแวงอะไรด้วยนะครับไปแล้วทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ต้องกลับ ขอลาสวัสดีครับผม